สวัสดีค่ะ วันนี้ครูการมาอยู่ที่อำเภอเนินขามจังหวัดชัยนาทนะคะ ก็ พา ผู้ชมลูกค้ากลับมาเยี่ยมชมโครงการเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะคะ ก็คือโครงการที่อำเภอเนินขามจังหวัดชัยนาทในเนื้อที่ 27 ไร่นะคะ วันนี้ก็มามองหาเจ้าของใหม่นะคะ เพราะว่า ลูกค้าเรานะคะ ที่มาซื้อมาจับจองไว้นะคะ ก็ ว่าจะมาอยู่หลังเกษียณแต่ท่านบอกว่า ให้ หาเจ้าของใหม่ให้ทีคือไม่ได้ลงมาอยู่แล้ว ก็เลยพามาเที่ยวพาทุกท่านมาเที่ยวเผื่อใครสนใจนะคะ แล้วก็ จับจองไว้นะคะ ได้เพราะว่าที่ตรงนี้วิเศษตรงไหนรู้ไหมคะอยู่ติดกับ อำเภอเนินขามตัวอำเภอเลยนะคะ แล้วก็ โรงเรียนสถานีตำรวจโรงพยาบาลอยู่ห่างจากตรงนี้ 50 เมตรเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวครูกันพาเข้าไปชมค่ะ สวัสดีค่ะครูกันหรือพลอยปวีที่ดินสวยวิวเขานะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่อำเภอเนินขามจังหวัดชัยนาทที่เห็นรั้วขาวๆนั่นคืออำเภอนะคะ แล้วก็ที่แปลงนี้อยู่ในโครงการ อันนี้คือลวดหนามที่ล้อมนะคะ นี่เรามาอยู่ด้านในของโครงการเลยนะคะ เนี่ยเป็นถนนสาธารณะที่เราจัดแบ่งให้เดี๋ยวจะส่งผังให้ดูเลยค่ะในรูปลักษณ์แปลงผังของโครงการนี้เป็นยังไง แล้วเนื้อที่ทุกแปลงเนี่ยมีเจ้าของหมดแล้วนะคะ ส่วนแปลงนี้ก็มีเจ้าของแล้วเหมือนกันนะคะ แต่พอดีเจ้าของบอกว่าไม่ได้มาอยู่แล้วนะคะ ซึ่งก็เลยให้เราหาเจ้าของใหม่ให้ ซึ่งเป็นที่ที่สวยอีกหนึ่งโครงการของเราเลยนะคะ อยู่ที่อำเภอเนินขามนะคะ จังหวัดชัยนาทแล้วก็อยู่ติดกับอำเภอเลย ติดหน้าอำเภอเลยนะคะ ไม่ถึง 1 กิโลเมตร ด้านหน้าออกไปจะเป็นถนนลาดยาง ซึ่งผ่านจากหน้าอำเภอมานะคะ ด้านหน้าเดี๋ยวจะพาไปดูแต่เพราะตอนนี้ครูกันมายืนอยู่กับเนื้อที่แปลงนี้ทั้งหมด 4 ไร่เนี่ยค่ะ สามารถนะคะแบ่งออกได้อีกเป็น2โฉนดเลยนะคะ ก็คือโฉนดละ 2 ไร่นะคะ เนื้อที่ไปถึงนู่นเลย อันนี้ความลึกนะคะ ไปถึง ต้นยูคาค่ะ ถนนในโครงการเรากว้าง 7 เมตรนะ เดี๋ยวครูกันจะพาเดินออกไปนะคะ ตามถนนสาธารณะของเราในโครงการ ซึ่งแปลงนี้เป็นแปลงสุดท้าย ถ้าไปถึงหน้าโครงการเลยก็ 50 เมตรนะคะ ไปถึงถนนลาดยางเดินออกไปนี่คือในบริเวณของโครงการเรานะคะ เดี๋ยวครูกันจะพาไปดูด้านหน้าถนนลาดยางเลย ซึ่งถนนลาดยางที่ผ่านเข้ามาเนี่ยคือผ่านจากหน้าอำเภอเนินขามเข้ามา50 เมตรค่ะ ประมาณนั้นนะคะ อันนี้เป็นประตูเข้าโครงการประตูที่ 2 ค่ะ คือที่เห็นเนี่ยเป็นล็อกกลางเห็นไหมคะ ก็เนื้อที่ก็มี 1 ไร่ 2 ไร่ถัดไปแต่มีเจ้าของหมดแล้วนะคะ ที่เห็นในโครงการนี้มีเจ้าของหมดแล้ว เพียงแค่ว่ายังไม่ได้มาอยู่กันเลยนะคะ ก็ให้ทางคนในโครงการดูแลให้ทั้งหมดเลย เนี่ยถนนเข้าไปแบบนี้ค่ะ 7 เมตร ตอนนี้ครูกันก็เดินมาถึงหน้าโครงการเลยนะคะ หน้าโครงการเลยจากแปลงของเรามาเนี่ย 50 เมตรนะ เนี่ยค่ะ ก็ล้อมลวดหนามให้ ก็เปิดประตูทางไว้ให้แบบนี้ค่ะ ถนนเส้นนี้ก็คือ ผ่านหน้าอำเภอ เนินขามนะคะแล้วก็สถานีตำรวจโรงพยาบาลนะคะอยู่ตรงนี้หมดเลย นะคะ ที่เห็นล้อมลวดหนามไปเนี่ยคือโครงการเราตลอดเลยนะคะซึ่งทางเข้าแบบนี้มี2ทางนะคะทางนี้เป็นเส้นแรกประตูแรก ตรงที่ครูกันยืนเนี่ยคือถมแล้วนะคะถมแล้ว แล้วก็ที่ยังไม่ได้ถมที่ก็คือในแปลงเนี่ยค่ะจะมีระดับต่ำลงไปก็คือสูงจากพื้นที่เดิมอะเราถมขึ้นมาให้50 เซนนะคะเนี่ยพื้นที่เดิมนะคะก็มันก็จะมองไม่เห็นนิดนึงเพราะว่าเพิ่งจะฉีดยาฆ่าหญ้าให้เนาะ นะคะความต่างระดับพื้นที่ของเราก็ไปสุดลวดหนามเลยซึ่งในโครงการเราล้อมลวดหนามให้แล้วถ้าท่านใดเป็นเจ้าของใหม่นะคะที่แปลงนี้เราก็ล้อมลวดหนามเพิ่มอีกด้านเดียวคือด้านหน้าตรงที่ครูกันเดินเข้ามาตรงทางสาธารณะ7 เมตรให้เมื่อสักครู่นี้ค่ะ ตอนนี้ครูกันจะพาเดินนะคะพาเดินออกไป จากแปลงด้านในแปลงที่ครูกันอยู่เนี่ยที่กำลังมองหาคนที่จะมาดูแลใหม่เนี่ยค่ะไปให้ถึงถนนลาดยางที่ผ่านหน้าโครงการเราและโครงการเราเนี่ยก็คือโครงการนี้ เป็นโครงการที่วิเศษสุดเลยในพื้นที่27 ไร่เนี่ย เราล้อมลวดหนามให้รอบเลยนะคะรอบโครงการเลยเป็นอาณาจักรเลยเป็นอาณาเขตของโครงการเลยค่ะ ขณะนี้ครูกันก็พาเดินออกไปนะคะให้ดูข้างๆด้วยนี่ก็คือในโครงการเรานะคะซึ่งแบ่งออก เป็นทั้งหมด3โซนเลยค่ะ3โซนโซนที่ครูกันยืนเนี่ยคือเป็นโซน ล็อกสุดท้ายค่ะโซนสุดท้ายนะคะแล้วก็ถัดไปเนี่ยเราจะมีทางสาธารณะรอบเลยเดินได้รอบเลยนะคะรอบโครงการในโครงการเราเลยค่ะ ตอนนี้ครูกันก็เดินมาถึงหน้าโครงการเลยนะคะหน้าโครงการเลยจากแปลงของเรามาเนี่ย50 เมตรนะ เนี่ยค่ะก็รับกันได้นะคะ 095-6979791 หรือ 0